สบายดีพี่น้องสุขูสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามหับชมส่องสนีป่าพี่น้อง พบพ่อกับส่องสนีป่าอีกแล้วพี่น้องเมื่อนี้เฮาสิพากันไปใส่ เฮาสิไปกับน้องต้านพี่น้อง
เก็บตองเก็บตอง
บรรยากาศยามมัน กับบ่แรกนะประมาณ <laughs> บ่ายๆพี่น้อง สิไปเอาตองพี่น้อง ไปเกาะตองเนาะจักสิมีหรือบ่มีสิเกาะเมื่อ สิเกาะเมื่อให้บ่าวพังลาวพี่น้องเพื่อเพิ่นได้ห่อขนมข้าวต้มเนาะมื้ออื่นก็ได้ห่อกันแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เลยมาหาหล่อบังตองกับน้อง น้องต้านพี่น้อง น้องชายของสนีเอง อืม เอาหามอันอันนี้นะต้องเกี่ยวมันกินบ่
แม่นเกี่ยวมันกิน
เออ หญ้าพี่น้องเพิ่น เท่าพ่อเพิ่นปลูกหญ้า ยามนี่กับบริโฮสมันมันกับบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องเลย ป้ามะเขือ มะเขือยังนี่นะ อ่า
ก็คือ
มะเขือคืนพี่น้อง เต็มสวนสนีเลย อันนี้แหละเครื่องเครื่องมันอันนี้แหละพี่น้องที่ว่าอุ้ยดอกไผ่ เครื่องมันอันนี้แหละที่สนีมาคุดนะพี่น้องเลยคุดเมื่อเห็ดหวานนะ ดอกไผ่นะ สิบอกเขาแม่ก่อน ดอกมีดอกไผ่ต้นหนึ่งอยู่หน้าถ้าแม่บ่เห็นพี่น้องเลยอันนี้ปลูก ปลูกก็ทำไมไหลพี่น้องฮักกับปลูกปีนี้แหละพี่น้อง เพิ่นว่าสามปีจังสิได้จังแบบว่า จังฮักแหนงฮักหน่อมาเนาะพี่น้อง อันนี้ฮักกับปลูกเลย ยังบ่ได้ฮอดปีซ้ำอุ้ยกล้วยก็เป็นหวีกล้วยยังนี่หาม กล้วยทานี่บอก
กล้วยทานี่
ตัวนั้นเด้แม่นบอกกล้วยทานี่นะ
บ่แม่นแต่
ทางในเห็นไหม
อืมมันมีสองสามต้นว่าซั่น
มันแม่นบ่เอื้อว่ากล้วยทานี่ได้ตัวในน่ะ
อืม เบิ่งลำมันด้วยเราก็สังเกตบ่ฮู้
ปาเขาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง หามตองมันคืออยากสอยเบิดเนาะอันนี้ตองพี่น้องเอ้ยสอยเบิดบันลมพี่น้อง เขามา เออหามเอื้อว่ากล้วยทานี่อันนี้นั่น แม่น แม่นแน่นอนกล้วยทานี่นะครับเอ้ย
ลำมันก็เขียวๆเนาะ
เนาะแม่นแม่นแม่นกำลังสิใหญ่ อันนี้ยังไม่ได้ใหญ่ได้นี่ยังน้อยๆอย่างนี้นะ มันใหญ่มันแห่งตึงกว่านี้สงสัยเถาพ่อเป็นคนปลูกแน่ๆแม่นบ่
เรา เราเรามีสองสามต้น
เถาพ่อเป็นคนปลูกบ่
นี่ต้นนี้ก็แม่นเขียวๆ
เออเถาพ่อเราสิปลูกกล้วยทานี้ตึงนะพี่น้อง พี่น้อง มันก็มีใบสอยลายแค่นี้ เอาจะเอาอันใดดีเนาะนี่ เพาะหามเอ้ย นี่แต่ใบสวยๆนะ ใบบ่อยากงาม นี่ อย่าขวบมาเด้อ เขาว่าขั้นขวบเลย
เอาไปยัง
ห่อข้าวต้มขนมมันบ่อยากสุกพี่น้องจักแม่นบ่แม่นเนาะแต่ว่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้าพี่น้องเขาก็เว้าตาม นี่ทีนี้สิตัดเอาเบิดนี่แหละพี่น้อง เล็กได้ไล่ได้หน่อยก็มาเบิ่งน้ำกันเนาะ ต้องอีหยังอันนี้ มันล่มพี่น้องเลย มันล่มแล้วมันสีกปึ๊บผู้อ่านเลย ต้นกล้วยชนีกับบริไลดอกพี่น้องมีสำนีแหละสำที่เห็นนี่แหละพี่น้องเลย นี่ น้องต้านเป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ย มือกล้องกับสิปากกึ่งในจังหน่อย
มาเอาไป
แม่นว่าน้องต้านมือมือกล้องปากกึ่งมันบ่
แม่น มือกล้องเป็นคนขี้อายนะ
มือมือกล้องเพิ่นสิเป็นคนบ่ค่อยเว้าพี่น้องน้องต้านเพิ่นบ่ค่อยเว้าดอก เพิ่นก็สิเงียบๆพี่น้อง บ่ค่อยเว้า ก็อยากอาย แต่เป็นรุ่นรุ่นเล่าข้าวเดียวก็เขาบ่าวยอดอะไรพี่น้องน้องต้าน รุ่นเดียวบ่าวยอดบ่าวขอด ไล่ๆกันแหละพี่น้องเอ้ย จะสิตัดลงจะได้เอาได้ก็เอา ตอนมันก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนก็กล้วย เขาบอกว่าตอนมันบอกงาม นี่ก็เลยถือโอกาสตอนมันซะเลย นี่ นี่ตัวนี้จะสูงพี่น้อง พี่เขาจะเอาตัวนี้อีกพี่น้องเด็ก จะได้สำได้ นี่ นี่พี่น้อง ตอนมันไปน้ำพี่น้อง สอยแสวเบิดเนาะบ่อยากมีเนาะน้องต้า
แม่น
มันล่มพี่น้องเอ้ย
มันงามพร้อมมันงามกกอัน
พวกยังหาม
กกกระทัน
เออ พวกกระทั่งกับต้นมันใหญ่อยู่หน้า โอ้น้ำพี่หมอ มันงามกกระทานมันเลยบ่อยากมีเนาะ ดึงผาดลงไปน้ำพี่น้องเอ้ย มันหก โอ้ยมันห่อบ่ได้ดอกเนาะฮะมันนี่เนาะ
แม่นนะ
มันสอยบ่เนาะ
มันต้องใบงาม
แม่มันบ่งามพี่น้องเอ้ย โอ้ยห่อบ่ได้ดอก โอ้ยงัวเคยขาวมากจ้ะ มันจับมันรุดว่ะ
ๆมันจบ
เนาะ โจ๊กมันเลยรุด นี่อารมณ์จนเบิดเลยพี่น้อง นี่ ก็ได้ดอกพี่น้องเลยแค่แนวนี้นะ ตองมันนะนะ มันสอยเบิดเลยพี่น้องเลยบ่ได้บ่ได้ จักนาทีละฮาม เบิ่งพี่น้องบ้านเฮาสิมาเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นตองกันนะ ยามนี่มันสิอึดตองหน่อยจักหน่อยพี่น้อง มันเป็นยามแรกเนาะ ตองมันก็อยากสอยเพราะว่าลมพัดมัน เอาไปห่อขนมพี่น้องเอ้ยซอดซ่อนกันก็สิบ่ได้บ่เนาะ อุ้ย สนี่ก็สิเอาไปเบิ้งพี่น้อง หาหาเบิ้งแล้วมันบ่มีพี่น้อง ผักก่อนแล้ว พี่น้อง เฮาก็ได้ตองกล้วยเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องค่ะบ่หลายพี่น้องเอ้ย มันสอยเบิดพี่น้องเอ้ยสอยแบบน่ะ บ่หลาย ปะ เฮาก็สิเมื่ออะไรพี่น้องวันนี้ จะได้ออกจากกก ออกจากสวนตองกล้วยนั่นแหละ ไปน้องต้านยาง ออกเมื่อเฮาก็ได้น้องต้านกับพายกับตาพี่น้อง ย่างเมื่อพี่น้องชายพี่น้องเบิ่ง ป้าตอันนี้เป็นดอนนาของสนีเองพี่น้อง บัหลายดอก ดอนน้อยๆ เออ โอ้ยฮอนแดดเด้พี่น้องเอ้ย พี่น้องมื้อนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสนีป่าในเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุคนสมองสบอนสบายดีพี่น้อง